สวัสดีครับ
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 นี่ครับวันนี้เด็กมาเล่นด้วยครับ FC อยู่บ้านโคกศรีน้องน้อง
ครับผม
โคกศรีนี่ใกล้ๆนี่บ่
ครับ
แม่นครับ
โอ้ ครับก็ได้ถ้ากินตำหุ่ง น้องเขาไปซื้อตำหุ่งมาสู้กินก็ได้ต้องกิน ฮะ ก็ดีเอาเลยน้องเอาเลย
ครับผม
เอาเลยกับปุ่นน้ำไม่มี สุดยอดเลย พักกับนั่นโอ้ไม่น่าย้อนถิ่มเลยพักปุ่นนะยัง
ยังแซ่บครับ
แสบจัดอะ
ไปซื้อมาจากร้านใดวะ
หลังทางที่ไปบรรณาคารครับ
ร้าน พี่โอ้เข้าใจแล้ว แสดงว่าร้านก็ไอ้นี่นะนี่ เพิ่งส่งเนี่ย
อันนี้ว่าแจ็คแป๊บโฮไปนั่งกินข้าวนะครับ
ยังวะ
แม่นครับ
อ่ะก็เคยเห็นบ่
ครับผมก็เบิ่งคลิปแจ็คแป๊บโฮแล้วจังดูทางเฮือนมาทางนั้น
เหนียวไปตะ
เบิ่งว่าสมัคร
ขั้นแล้ววะ แดงกัน
แซ่บ
น้ำหุ่งกับบ่ค่อยเผ็ดปานใดครับ
บ่
ครับ
ว่าใครเผ็ดมันก็กินได้พอดีแล้วเนาะบ่
ครับ
ตั้งแต่ตัวมักเผ็ดอยู่บ่
บ่ครับ
นั่นอยู่ เสียงมา ตึม
แม่เพิ่นเผาผีอยู่ครับ
<laughs> การรถดำนะรถดำนี่อูเกียนะ อูเกียนะ
คันแล้วก็ว่าคนเขา
แบบอี
<laughs> อย่าไปเหลียวดิ
หยาบบ่บ่หยาบเด้
เหนียวกับอยากชุบหล่อเลย
บ้านโคกศรีไอ้รู้จักกันนำบักอันนั้นอยู่ บ้านมันอยู่แถวนี่ไหม
เบิกได้ครับ
อยู่ว่า
เด็ก
มิวบ่ครับ
อยู่มันเป็นครูอะแต่แก งานทำงานอบต ทำงานของการบริหาร
ไอ้มิวไอ้มิว
บ้านสมบูรณ์
ตัวเตี้ยๆอันบ่ครับ
บ้านสั้น บ้านสั้นเดียว
เตี้ยๆตัวน้อยๆบ่ครับ
เนอะบ้านสั้นเดียวอะ แต่ว่าเอื้อยมันเป็นครูอะ
อืม
เรียนอยู่วิทยาลัยกับมหาวิทยาลัยเกษตรน่ะ
แล้ววะเหนียวอย่างกับยางสิบล้อ
กูสิมักกูสิมัก ว้าว แม่งเนี่ย
โคตรแซ่บ
อ๋อคือได้ย่างหน้าบ้านถือมีดมาครับ
ลูกแรงไหม โอ้ย เมื่อวานมีมาบ่เห็นอ้ายเนาะ
อืม
เมื่อวานผมมาบ่เห็นอ้าย
อืม มันตัวมาอยู่บ่
มาครับ
มา
ช่วงค่ำๆเลยครับ
ช่วงค่ำๆโอ้แสดงว่าอ้ายไปบินโดรนนั่นน่ะ บินโดรนเดี๋ยวสิว่าสิ เขาสิบินให้เบิ่ง บินแล้วก็ถิ่มของมาได้ มันสามารถถิ่มอิหยังลงมาได้ไหม ถิ่มลง <laughs> เอากดบังคับรีโมทอ่ะ
อืม
ให้มันถิ่มของลงมาข้างล่าง
โดนบังคับมันนะครับ
เออให้มันถิ่มของมาข้างล่างก็ได้
โอ้ย
เป็นไงติ
อย่างที่ไอ้
มันอาจจะสมัครมั้งครับไม่น้ำครับ
บอกเวสมัคร
เดี๋ยวก็มี เด็กหน่อยมียิ่งมาดอก เด็กหน่อยมียิ่ง
เอาพระคุณอีกบ่ครับมีครับ ครับใส่นะครับ
บ่พอแล้ว
โอ้โห
พอแล้ว
เอา
แต่คือ
ดูกับตำรวจ
อร่อยอร่อย <laughs> อร่อย
แสบตับแตก
ครับ กินเลิกละ เอากินมะนาว อะไรมาให้ได้เอาน้ำมาให้เอาน้ำมาให้
โอ้ยแรงเลย
โอ้โหมัก
พูดให้ท่านผู้ชมฟังเลยอยากจะพูดอะไรก็พูดเลย ว่ารวดไม่ต้องอายหรอก
ครับผมนี่กะแซ่บๆนะครับเนี่ยตำบักหุ่งด้านทั้งไปมันดอกครับเนี่ยมันมีผักครับนะครับ มะเขือเทศกะ บ่สมปานใดนะครับหวานๆ
โอ้ ยังบัดแขวผมครับ
แต่ว่าอันนี้มันกะเท่านี้ครับ มาแล้วครับ
อืม เอาเลย
ตัวว่า
เอากระติ้งน้ำด่าเลยเอาน้ำด้วยน้ำแฟนตาเอา
บักเขือเทศแซ่บ เอา
โอ้โห
กินกินเอาได้กินน้ำมัน
น้ำแข็งออกได้ไหม
อืม อืม เลย อืม อืม
อืมแบบ
อืม แซ่บเด้ ข้างไว้เลยข้างไว้เลย อ๋อข้าวปุ้นหมดเตะ
บ้านเบิดครับ
อืมมันเบิดครับ
ก็มาเรียใส่ ฮะ
คลุกกันกับน้ำ
เจ้ อืม
ผมถามไอ้ว่าเสียไฟไอ้บอกว่าพอแล้วครับ
เจ้
ไม่เกี่ยวครับ
ใจน้อยๆใจน้อยๆ เข้าใจไหมเด็กน้อย
โอ้ยดีจ้ะ
ใจน้อยๆ อ่า
เอาคลิปบ่าวอันครั้งแรกในชีวิต
เขาได้เคยออกกันบ่นี่
ครับ
ครับ
อืม ถ้าบ้านกกสีบ้านตนเบิ่งช่องอ้ายหลายบ่ มีโรงเรียน
ผมติดตามอยู่นะครับผมทักแชทไอไปเมื่อ
เตี้ย
ผมทักแชทไอไปครับ
เตี้ย อ๋อแค่ทักแชทเดือนเถอะ
ครับ
อ๋อ ทักตรงทักแชททักแชทตัวที่
ครับผม
อืม
ผมไปเบิ่งคลิปนั่นไทยมันขามมากผมไม่อยากมา
มันคำ
ครับผม
เอ้าอันนั้นเขาเอาลงอ่ะ เห็นบ่เขาเอาลงหรอบ่
ไม่ได้ลงครับ
คิดว่ามันขาม
อันที่ว่ามูมันมาหรือมูมันอายกล่องจะบ่อยากลงนะครับ
อืมอายกล้อง ไม่อยากลง
มันขาม
โดนแล้วโดนแล้ว อาจจะโดนแล้ว
อืม
เมื่อนั้นเขาก็ซื้อต่ำมากครับ
โอ้หิวน้ำ
มือแจ็คแป๊บโฮมานี่คนหลายนะครับไอ้ มือ เขามากวนปะครับ
อืม ก็
อืม
จัดไปตรงกลางได้ไหม เคลื่อน
อื้อหือ
เรียกว่าเคลื่อนที่ หน่วยเคลื่อนที่นี่
อืม
เนี่ยรุ่นตัวซื้อเส้นก๋วยจั๊บมาเด้อ20 บาทเด้อไอ้พาเฮ็ดก๋วยจั๊บสู่กิน นี่เขาขายนี่ก๋วยจั๊บว่าเส้นก๋วยจั๊บ
จักครับ
เส้นก๋วยจั๊บ ส่วนย้ายออกเงินซอย ซื้อเส้นก๋วยจั๊บมาแล้วก็ซื้อผักชีผักหอมมาก็ได้ กับอัน โครงหมูแค่นั้นเฮ็ดก๋วยจั๊บกินเนาะ ช่วงกลางวัน ช่วงเช้าๆพรุ่งนี้ว่างหรือเปล่า
มือโรงเรียนครับโรงเรียน
แหมเลิกเรียนยังมาก็ได้ดอก
ครับผม
คันตัวมาได้ว่ามาบ่ได้บ่หยัง <laughs> มาได้ไผก๋วยจั๊บสู่กิน <coughs> ได้ไผก๋วยจั๊บสู่กิน
เดินเที่ยวไปแล้วครับจังสิมาไหมครับ
บ่บ่เป็นหยัง ก๋วยจั๊บก็แซ่บเด้อ เราเฮ็ดใส่อัน นี้ไหม
ซี่โครงหมู
แม่นเอาพอตัวเอ้ยตัวเคยเฮ็ดกินบ่ล่ะ
พ่อเคยเฮ็ดให้กินอยู่ครับ
ติเราใส่หยังเราใส่โครงหมูบ่
ครับ
อืม
ใส่เสียงแซ่บใส่ทอดนะครับ
อืม มันก็บ่แพงดอกเส้นมันบ่แพงดอก ราคาถูกๆเอง
เห็นบ่ครับแม่นกองเครื่องบินมีแนวบินเบิดเลยผมไปเบิ่งมาหั่น
เออติ <laughs> เครื่องบินเด็กน้อยหมู่ตัวนั่น เครื่องบินเด็กน้อยซุมหมู่ตัว อ้ายเอามาเล่น
ไอ้เสือ
เรืองามครับ
เอ้ย ก็ซื้อ เอาแล้วลำมันเสียแล้วลำมันน่ะ เสียหมดเลย ลำเสียหมด
มันเสียแบบ มันห่างบ่ครับ
มันบินเสียแล้วแบบอ้ายจักว่าอ้ายไป
บินแล้วมันตกเลยนำหาบ่พ้อ
แม่นนำหาบ่พ้อ อ้ายจักเสียไส
มันบักห่านี่แม่
บ่ตา
เฮียที่กู